พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าพระพุทธมหาราชฉปริวัติพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระประเมนมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบทรงศีล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลพระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบทรงทอดผ้าไตรสิบไตรพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์สดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงกราบพระพุทธปฏิมาชยวัตรรัชกาลที่เก้าพระพุทธมหาราชฉอปริวัติพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรทุกหมู่เหล่าสมดังพระปฐมบรมราชโองการที่ได้พระราชทานแก่ประสงค์นิกรชาวไทยว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามทรงครองแผ่นดินโดยธรรมด้วยหลักทศพิธราชธรรมพระราชกรณียกิจและโครงการพระราชดำริต่างๆกว่า สี่พัน โครงการล้วนเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของประสงค์นิกรชาวไทยและนานาชาติทำให้ทรงได้รับการสดุดีถวายพระเกียรติจากหลายสถาบัน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรักษาพระอาการประชวรณอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสิริราชและเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางมาริอาอาลิเซียกุโซนีเดโซนเชนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วทรงศีลเมื่อพระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่พระธรรมพัชรยานมุนีสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอศรีประธานสงฆ์และพระสงฆ์จากนั้นทรงถวายเครื่องสังฆทานและเครื่องไทยธรรมทรงทอดผ้าไตรสิบไตรทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาและทรงประเคนผ้าไตรแด่พระธรรมพัชรยานมุนีทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงกราบลาพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศรวมถึงพระราชทานโครงการพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆเพื่อช่วยเหลือราษฎรทุกหมู่เหล่าให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพอนามัยที่ดีมีการศึกษามีอาชีพและมีรายได้ที่มั่นคง
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปในพิธีทอดพระป่าสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในพิธีทอดพระป่าสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งจัดขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนปฐมฤกษ์เพื่อสนับสนุนให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้งแตกฉานและสร้างความร่มเย็นในสังคมด้วยหลักพุทธธรรม ทั้งนี้คณะผู้จัดงานยังวางพวงมาลาบริเวณหน้าพระอุโบสถและยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ประธานองคมนตรีเชิญผ้าไตรพระราชทานประกอบพิธีทอดผ้าป่าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญผ้าไตรพระราชทานประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยโดยมหาเถระสมาคมได้มีมติให้วัดทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจัดพิธีทอดผ้าป่าในวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมของพระสงฆ์ไทยส่วนกลางจัดณวัดบวรนิเวศวิหารในส่วนภูมิภาคกำหนดจัดณวัดที่เจ้าคณะใหญ่แต่ละหนกำหนดและวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกำหนดระหว่างวันที่ สิบสาม ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภัยยามยากสภากาชาดไทยประกอบอาหารมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดอ่างทอง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภัยยามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภัยยามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานณศูนย์เรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบบ้านน้ำวนอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเพื่อประกอบอาหารมอบแก่ประชาชนวันละหนึ่งมื้อมื้อละ สองพันหกร้อย กล่องพร้อมลงพื้นที่มอบอาหารให้ประชาชนในตำบลผงเพงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ส่วนที่สำนักงานเทศบาลตำบลชัยโยอำเภอชัยโยโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารมอบแก่ประชาชนเป็นวันที่สองโดยมูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด